ก็จริงๆสวัสดิการ Tesla มีค่อนข้างเยอะเนาะก็อย่างแรกพนักงาน Tesla ไม่มีตอกบัตรนะคะ ก็คือเราค่อนข้างแบบไว้ใจของทุกคนมากๆว่าทุกคนแบบเออมาทำงานคุณทำงานของทุกคนเรียบร้อยก็คือจบ
แล้วบอกว่าทุกตำแหน่งมี core benefit เดียวกัน ไม่ว่าจะตำแหน่งใดก็ตาม
ใช่ไม่ว่าจะแบบคุณจะเป็นแบบ director จนถึงแบบช่างที่เข้ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมี benefit เท่ากันเลย
ครับ
ทุกอย่างใช่
แฟร์
แฟร์แฟร์อีกอันหนึงก็คือจะมีในส่วนของโครงการนะคะที่ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ พนักงานขอยืมรถ Tesla ไปขับกับแบบเอ่อที่บ้านได้
อันนี้ตกใจมากอ่ะ เป็นเรื่องที่แบบ ฮะ ให้จริงเหรอวะ
ยืมวันหนึงก็ต้องหลายพันนะยืมข้างนอกอ่ะไม่ถูกนะ Tesla เนี่ย
ใช่ ค่ะ
เอ่ออันนี้แอบถามได้ไม่ได้ไม่ทราบนะครับ พนักงานมีอ่าส่วนลดในการซื้อพิเศษไหม
จริงๆ ไม่มีครับ ทุกคนในประเทศ enjoy ราคาเดียวกัน แต่สิ่งที่พนักงานจะได้รับพิเศษก็คือพนักงานทุกคนที่ซื้อรถเนี่ยเราจะให้ full self driving free ซึ่งเราขายอยู่ประมาณ สองแสน กว่าบาทเนาะ
ครับ ตรงนี้ได้ฟรีเลย
ได้ฟรีเลยครับ
อ่ะก็ถือว่าโอเคนะ ก็เหมือนส่วนลดแหละจริง ๆ แล้ว